เขียวเหนียวซับในพี่ๆเป็นเขียวมรกตนะครับก็สามารถสั่งได้นะพี่ๆเราก็จดทะเบียนตามนี้เลยนะครับสีเขียวเราก็จดสีเขียวออกจากโชว์รูมเลยนะครับ รถติดรถเคลื่อนตัวช้าๆนะครับเราสามารถที่จะใช้โหมดนี้ได้ Adaptive Cruise Control และระบบ Stop and Go รักษาระยะห่างด้วยพี่ไม่ต้องกังวลว่าพี่ขับตามไปแล้วจะไปจิ้มท้ายไปแคมปิ้งไปนั่งตกปลาอยากชาร์จแบตก็เสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะมีปลั๊กให้เราเสียบนี่ นะมี2ช่องสามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับฝาท้ายก็น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานง่าย สวัสดีครับพี่พบกันเช่นเคยครับแน่นอนพบกับอาร์ตต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดครับวันนี้จะพามาชมสุดหล่อคันนี้นะครับพี่เขียวมรกตนะฮะเป็นในส่วนของ Ranger นะครับ Ranger Next Gen Ranger Stormtrak นั่นคือตัวท็อปนะครับถัดจากรุ่น Wildtrak นั่นเองตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรถเครื่องยนต์ที่เป็น4สูบแถวเรียงอยู่เหมือนเดิมสลับการขับเคลื่อน4ล้อนะเป็นตัวที่มาเป็นตัวคั่นระหว่าง Raptor กับ Wildtrak นะมันเป็นหน้าตาอย่างไงหน้าตาประมาณนี้นะพี่ๆเครื่องยนต์เขาคือ 2.0 ลิตร bi-turbo นะ210 แรงม้า500 นิวตันเมตรสำหรับตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับฟังก์ชันไม่ต้องเอ่ยถึงเลยฟังก์ชันครบเปี่ยมคุ้มนะครับเป็นในส่วนของตัวกระบะ Luxury ที่มี Accessory อุปกรณ์ฟีเจอร์และฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ชมเดี๋ยวอาจจะทำเป็นในส่วนของตัวแบบคลิปยาวๆนะให้พี่ๆดูกันแต่วันนี้ขออนุญาตเป็นคลิปสั้นๆก่อนเพราะว่าจะโชว์ในเรื่องของสีนะพี่เห็นไหมสีนี้ไม่มีในระบบนะครับของรถยนต์ Ford นะครับอันนี้คือการ wrap สีสติกเกอร์เพิ่มเป็นเกรด PET นะสีเขียวเหนียวซับในพี่ๆเป็นเขียวมรกตนะครับก็สามารถสั่งได้นะพี่ๆเราก็จดทะเบียนตามนี้เลยนะครับสีเขียวเราก็จดสีเขียวออกจากโชว์รูมให้พี่ๆเลยนะก็หรือจะจด2สีก็ได้ตามที่พี่ต้องการนะเผื่อเวลาพี่ไปลอกออกหรือพี่จะเปลี่ยนสีใหม่ก็สามารถทำได้เพราะว่างาน wrap เนี่ยอาร์ตแนะนำเลยถ้าไปพ่นสีนะครับมันจะเหมือนเป็นรถเก่าแล้วเวลาพี่ปล่อยต่อเนี่ยมันจะเป็นหัวน็อตสีมันถูกพ่นนั่นเองมันทำให้เป็นรถมือ2ที่เป็นค่อนข้างที่ราคาค่อนข้างตกนะครับ เครื่องยนต์ไปแล้วนะตัวนี้เนี่ยเป็น bi-turbo ที่อาร์ตบอกแล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันก็มีกล้อง360องศานะครับก็คือกล้องมองรอบคันแบบมุมมองแบบ Bird Eye View นะครับมองมาจากด้านบนฟ้าเวลาเราเข้าจุดมุมอับมุมแคบนะครับตัวนี้จะทำการเซ็นเซอร์เปิดขึ้นมาทันทีแล้วก็เซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยด้านหน้า6จุดด้านหลัง6จุดนะเพราะตัวนี้จะมีในส่วนของระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยนะครับทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ด้านหน้าตัวนี้นะครับมีในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับรักษาระยะห่างคันด้านหน้าขับตามคันด้านหน้าให้พี่ได้ด้วยนี่ความอัจฉริยะของเขานะครับสามารถที่จะล็อกคันด้านหน้าแล้วขับตามแล้วเบรกตามได้ด้วยนะครับพี่ๆในสภาวะที่ฝนตกเอ่ยนะครับ รถติดรถเคลื่อนตัวช้าๆนะครับเราสามารถที่จะใช้โหมดนี้ได้ Adaptive Cruise Control และระบบ Stop and Go รักษาระยะห่างด้วยพี่ไม่ต้องกังวลว่าพี่ขับตามไปแล้วจะไปจิ้มท้ายเขา เขาจับคันหน้าได้เขาเบรกให้เลยนะพี่เลือกความห่างได้ถึงระดับ4ระดับ1 2 3และ4นะครับ ระยะห่างรักษายังไงอาร์ตมีคลิปไว้พี่ๆดูอยู่แล้วนะครับเดี๋ยว ลองเลื่อนไปหาดูนะครับ มันจะมีหรืออาจจะทำไว้ให้พี่ๆชมได้เรื่อยๆสำหรับตัวคลิป การรักษาระยะห่างตัวรถนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเขาเนี่ย เราเห็นอยู่แล้วด้านหน้าเป็น Victor Mad Max นะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าคล้ายๆกับตัว Cherokee ทำเป็นสีดำด้านรัดกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็น Victor เช่นเดียวกัน ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เป็น Victor นี่นะครับ ก็คือง่ายๆชุดคันนี้เป็นชุด Victor รอบคันนะครับ ชุด Victor รอบคันแล้วก็ยกสูง 2 นิ้ว ยกสูง 2 นิ้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศา ตอนนี้ใช้ของ Profender นะครับ ก็ปรับระดับในเรื่องของหน้ายางนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเรียกว่ามุม camber caster นะ ผิดเพี้ยนนะครับทำงานได้อย่างปกติเหมือนเดิม ก็ไม่มีอัตราการเขาเรียกว่ากินยางด้านในกินยางด้านนอกไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็ 50,000 โลเช็ครอบทีหนึ่ง50,000 โลเช็คทีหนึ่งก็ฟังก์ชันมันก็ยังคงเดิมนะเพราะเราใส่ปีกนกปรับองศาของตัวองศาล้อรถให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้อแม็กล้อเดิมของเขาขอบ 20 อยู่แล้ว แต่หน้ากว้างแค่ 7.5 นิ้วเราก็เปลี่ยนเป็นของ a v a m p i นะเป็นขอบ 20 เช่นเดียวกัน แต่หน้ากว้างขยายใหญ่ขึ้นเป็น 9 นิ้วนะครับพี่ๆเป็นล้อ casting เช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนยางนะเป็นยางวัยรุ่นยาง mud ก็ต้องใส่ยาง MT นะครับเป็นยาง mud terrain นะตัวนี้เป็นของ Cross Leader นะเป็นยาง Oversize ไซส์ 33 คูณ 12.5 R 20 ก็เพิ่ม feeling ในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของความดุดันนะในเรื่องของการเข้าโหมดสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับพี่ๆด้านข้างนะครับยกสูงขึ้นมาแล้วก็จัดทรงซะหน่อยเปลี่ยนบันไดนะครับเป็นบันไดของ Hamer รุ่น Shadow นะครับมีตัวกันลื่นให้ เวลาเราเหยียบมันจะไม่มีการลื่นแต่พี่เหยียบดีๆนะถ้าพี่เหยียบไม่ดีนี่ถูตรง น่องตรงนี้นะเป็นรอยเนี่ยเจ็บนะครับเป็นกระดาษทรายอย่างดีเลยนะพี่ๆก็ด้านข้างก็clean นะครับสีเขียวทั้งคันเลยแล้วก็ในส่วนของราวหลังคาก็เป็นราวหลังคาของเขาอยู่แล้วนะครับ พร้อมด้วย roll bar sport bar ที่สามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับ ไฟท้ายของ Stormtrak นะครับไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 นะครับ จะได้เป็นไฟท้ายที่เป็น Full LED แบบนี้นะครับ Wildtrak จะได้เฉพาะขับ 4 Raptor ได้เหมือนกันนะเพราะ Raptor มันขับ 4 อยู่แล้วนะพี่นะส่วน Stormtrak ได้ทั้งขับ 2 และทั้งขับ 4 เป็นไฟ Full LED แบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น LED ทั้งหมดเลยคือเป็นไฟตัวท็อปพร้อม Blind Spot Blind Spot ก็คือเวลาเราถอยออกจากซอง หรือถอยออกจากในที่อับ แล้วมีรถวิ่งผ่านไม่เตือนอย่างเดียวแล้วนะพี่เขาเบรกให้เราเลยนะครับเขาเบรกจึ๊กเลยนะเบรกแบบสะดุ้งเลยนะพี่เนี่ยเบรกแบบสุดๆเลยเพราะมันมีเซ็นเซอร์ 6 จุด ด้านหน้า 6 ด้านหลัง 6 สามารถถอยจอดเองได้เข้าซองเองได้และออกจากซองเองได้ด้วยสำหรับ Ranger Stormtrak นะครับฝาท้ายเป็น Easy Lift มีน้ำหนักเบานะครับมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีในส่วนของตัวจุดเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าด้านข้างให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ ไปแคมปิ้งไปนั่งตกปลาอยากชาร์จแบตก็เสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะมีปลั๊กให้เราเสียบนี่ นะมี 2 ช่องสามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับฝาท้ายก็น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานง่ายกันชนท้ายก็เปลี่ยนเป็นชุดกันชนเหล็กรอบคันนั่นเองนะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากได้กระบะ luxury แบบนี้นะครับ Ranger Stormtrak ขับ 2 หรือขับ 4 อาร์ตมีให้เลือกทั้ง 2 แบบหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ต่างกันแค่ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ 1,289,000 บาทกับ 1,424,000 บาท ทักหาอาร์ตได้เลยกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1-3 ปีซ้อน อยากได้หล่อๆแบบนี้ อยากได้ Matrix LED แบบนี้ Stormtrak ครับพี่ตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันและระบบการใช้งานต่างๆ มีเยอะแยะมากนะครับ ส่วนด้านในนะครับอาร์ตยังมีคลิปยาว เดี๋ยวทำเป็นคลิปยาวๆให้พี่ได้ชมกันสำหรับ Stormtrak ทั้งขับ 2 และขับ 4 แต่วันนี้โชว์ในเรื่องของสีก็จะทำเป็นคลิปสั้นมาก่อนนะครับ ส่วนคลิปยาวๆเดี๋ยวจะมีให้พี่ได้ชมกันแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆที่ ติดตามอาร์ตอยู่นะครับ และถ้าอยากซื้อรถกับอาร์ตนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสารให้พี่ๆถึงบ้านเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับอาร์ตได้นะครับเพราะว่าอาร์ตมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลพี่ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ แต่งรถตามใจพี่นะครับมีการตกแต่งมากกว่า100รูปแบบอยากแต่งแบบไหนตามใจพี่ได้เลยนะครับ ชื่นชอบแบบออฟโรดชื่นชอบแบบสไตล์อเมริกาชื่นชอบแบบทรงสุลต่านเราก็แต่งแบบนั้นแต่งเสร็จแล้วพี่จะมารับที่โชว์รูมก็ได้หรือใช้อาร์ตไปส่งที่บ้านก็ได้เพราะอาร์ตมีบริการ ส่งมอบที่บ้านบริการถึงที่ให้พี่กันเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ และสุดท้ายนี่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาร์ตด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ได้ชมกันนะครับคันหน้ารอบหน้าจะมีคันไหนฝากติดตามไว้สำหรับวันนี้อาร์ตขอบคุณและสวัสดีครับ
ถอยหลังด้วยบล็อกชนตั้ม นั่นไงว่า